ในขณะที่ นางรำเราดื่มน้ำครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสักครู่หนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต้องมา ที่เสียหายสองนั่นตัดสินใจเอาตามความคิดเห็นของเจ้าของเองเหนือสิ่งอื่นใดพี่น้อง อีพ่ออีแม่คุณปู่คุณยาเอาอาพ่อลุงทุกท่านครับครับนี่มาอีกแล้วครับคุณแม่นิยมอ้วนแดงครับ เป็นพึกครับคุณแม่นิยมอ้วนแดงก็มาเป็นพึกเลยขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเอ้ยเอ้ยอ่อนซ่อนอานิสงส์อ่อนซ่อนใจบุญสุนทานของนี่มีหน้าที่แสดงออกนะครับแล้วก็ได้รับกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องเรา พัฒนาและเจริญแน่นอนครับเจริญแน่นอนครูบาอาจารย์นี่เมื่อที่เรามารณรงค์ ไอ้พลอยแม่เฮ้านี่ ตื่นตัวได้เรื่องของประชาธิปไตย มาเดินมาเดินรณรงค์ด้วยน้ำใจแต่ว่ากลับกลับมีแรงใจกันเลยนี่ครับคุณแม่เบงว่ากับบ้านพ่อเฒ่าได้อุ้มหลานนี่เพิ่นครับเอ้ยเป็นตะเบิงยังไงง่ามให้เห็นยังไงจะเป็นอ่อนซ่อนให้ครับ ลูกหลานจะเป็นสิ นั่นคุณแม่ยังครับเนี่ย นี่ร้อยบาทพอเพิ่นได้เขียนว่าเออโอ้ยเนาะ อยากพูดไปเป็นเบ้าอีกสักสองปีวันนี้เออ คนละไม่คนละไม่หาบางแอวจากของเราสร้างแอวจะเริ่มเลยครับเร็ว โอ้คุณแม่ถนอมเอาถุงไว้ใส่แม่เด้อ
ไปเลือกตั้งเด้อ
ดูดีไม่ได้ไทยพ่อแม่พี่น้องแซ่นี่มองกาอยู่สองเทือครับหรือว่ารับล่างนะพระพนม โอ้ยของเนาะยาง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 แบบว่าบริจาคเป็นรางวัลให้ลูกให้หลานอยู่ที่แม่เครื่องเฮาที่แม่เครื่องเฮาครับมาสมทบ ว่าแค่ปีละเทือ อืม ทุกท่านแหละครับบุคลากรทางการศึกษา ท่านผู้อำนวยการบัวเพชรจันทนามครับมือนี้เห็นความสำคัญของ
อย่าลืมไปเลือกตั้งนะครับ บอกด้วยอย่าลืมไปเลือกตั้งนะครับ
เอ้ยเอาเลยเพื่อนเนี่ยอ้าว คุณแม่ครับพอชมพู่เฮานะครับโอ้ยินหอดอีพอเขาเนี่ยเนาะ คุณแม่คำอีพอชมพู่ครับชมพู่สีบุญเรื่องนะครับเนาะ คุณแม่คำหาสิบบาท เป็นตาชอบให้ว่าผมเอาเงินหลายผมรู้คนน่ะเงินเตรียมถุงหมดแล้วอีแม่แก้อีกทีเนี่ยตาอีแม่แก้อีกหนึ่งร้อยบาทครับโอ้สาธุเลยแม่เด้อสุขภาพแข็งแรงบาทเด้อเออเจ้าคือกินซุปเปอร์อีแม่เก็บเอาไปฟาดที่แม่ฟาดทางหน้าเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆครับเคียงหลอดเพชรครับคุณแม่เคียงหลอดเพชรอีแม่ยุ่นแห้งมันร้อยหนึ่งมานี่ตามมานี่โอ้เป็นเพื่อนเลยกับเป็นเพื่อนครับคุณแม่ราตรี ว่าเพิ่นซื้อยังก่อน ยังยังอีพอไม่รับเด้อครับเลยคุณพ่อปัญญากับอีพออีบอยแมว บ่อยู่บ่ฝันมาอีบอยแมวมาเท่านี้ไอ้ว่าตัว ถ้าคือแข่งไก่แม่รวยเท่าไหร่ฝากเพื่อนมาซอยลูกใจหลานอีกเด้อขอบคุณขอบคุณหลายครับขอบคุณขอบคุณหลายครับแต่ที่เจ้าแม่แม่จะเป็นจะเป็น โอ้ยครับรอลูกหลาน เมื่อเจ้าที่บอกแล้วมาบัดนี้เด้ออาอยู่ดีสบายอีแมวว่าจะจิตจะอยู่ให้เงี้ยไหม วันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าอันนี้อีแม่ อีแม่เพชรครับ แม่ลูกเพชร มาซอยลูกหลานอีกยี่สิบบาทโอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ ได้ลูกเขานี่แหละได้ลูกเขานี่แหละ เออทางบ้านอาชะลอรถสักครู่หนึ่งครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วผู้ปกครองใหญ่ครับคุณพ่อคุณแม่ ซอยยายเหลืองเขียนน้ำกับสิวท่าน เขียนปีน้ำกับสิวท่าน แม่บุญเลิศครับ เทวาแห่งเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจครับดีอกดีใจหลายรับแรกเชื่อแรกใจดี จากทุกสารทิศกับลูกหลานดีดีใจหลายท่านกับมีฐานะการทำความดีกับทำความดีซอยกันทนุบำรุงวัฒนธรรมอันดีงามของบ้านเมืองเฮาครับ มาแล้วก็ลงเส้นส่วนไหนพ่อแม่เฮากับคุณลุงคุณป้า อาอาพ่อแม่กับปู่ย่าตายาย เสาร์วันที่เจ็ดสิงหาคมครับเวลาแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ป้ามาหาเสียงรอบปีใหม่ลอยลืม ครับ ยินดีผู้ปกครองเฮา กินขอได้หน่อยนะครับเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆสลับกันที่นี่นี่ระวังคู่ปากินดากับน้องปีใหม่นี่ ทั้งสองกองขั้วเอารวมแล้วร้อยห้าสิบบาทที่ของผู้เวทเราโอ้ไม่กับคิดฮอดนี่แหละเนาะที่พ่อทำดีเอาอ้าวผู้ปกครองครับกินข้าวน้ำหลวมหลานเท่ากันได้เด้อคุณครับอยู่โรงอาหารคุณ